ส่วนคุณแม่ที่ไม่ได้มานะคะ หรือไม่ได้รับคัดเลือก ก็ไม่ใช่ว่าคุณแม่จะไม่ได้เป็นคุณแม่ที่ดี แต่ ก็เป็นคุณแม่ที่ดีของพวกเรา อาชีพหนึ่ง ที่เป็นอาชีพที่เหน็ดเหนื่อยนะลูกนะ ที่ต้องประกอบทั้งชีวิต เราเคยเห็นไหมลูก ลูกชาย ผู้อำนวยการกำลังเห็น อาชีพหนึ่ง ที่มีความเหน็ดเหนื่อย และต้องทำทั้งชีวิต คืออะไรลูก เรารู้ไหม รู้ไหมลูก ตั้งแต่มีพวกเราในท้องเนี่ย ความรับผิดชอบมันเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นแล้วว่าคุณแม่ จากที่ไม่เคยดูแลตัวเอง จากที่ไม่เคยห่วงตัวเอง คุณแม่ต้องมาหา อาหาร หรือต้องพักผ่อนให้เพียงพอหรือหาอาหารดีๆที่จะมาบำรุงพวกเราตั้งแต่ แรกรู้ว่าพวกเราอยู่ในครรภ์ แล้ววันที่เจ็บปวดที่สุดคือวันอะไรรู้ไหมลูกวันที่คุณแม่เจ็บกายที่สุดคือวันไหนรู้ไหมลูก วันที่คลอดพวกเรา พวกเราหลายคนก็คงจะได้รับการอบรมก็เห็นวิดีโอการคลอดของคุณแม่ใช่ไหมลูก ลูกชายเคยเห็นหรือยัง ลูกรู้ไหมว่าการคลอดลูกแต่ละครั้งเนี่ย ในสมัยก่อนมีคุณแม่หลายท่าน ได้เสียชีวิต เพราะการคลอดลูก นะคะเพราะการคลอดลูก เพราะฉะนั้นวันที่คุณแม่เจ็บปวดที่สุดทางร่างกาย ก็คือการคลอดพวกเราออกมานี่แหละ